บัดนี้วันที่25มิถุนายน2568เป็นวันที่56ข้าพเจ้านายมารุษแสนสุขขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสุตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาาักขรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญ บทที่หนึ่งบทกราบพ,พระรัตนตรัยอรหังสมาสัมพุโทโธพระขวาพุธทธธรรมพระควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตพระวาตาธโมธมังนมัสสามิสุปฏิปนโนพระควโตสาวกสังโฆสังคังนมามิบทที่สองบทบูชาพระัยรีพินาชอระหังสมาสัมพุโทโธสุจิรังปรินิพุโตคุเนหิธละมาโนธานิปาละมิหิจัติสติยาวชีวังอะหังพุทธทางธมังสังคัง สาระนังขโตปูเชมิรัตนัตยังธรรมังจรามิสอดทีนาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสัมันตาจักกะวาเลสุอัตราคัชัันตุเทวตาสทัทธรมังมุนิหาชชา,าสุนันตุสักขะโมคะทังสักเคกาามเฮจารูเปขิลิสิครตัตเตจันตริเควิมาเนทีเปรเทจักขาเมตะลวนะคหาหเนเคหวะวทุหิเคเต ภูมิมาจะย,ยันตุเทวชะละทลวิสเมยกข,ขันทพนาคาติดทันตาสันติเกยังมูลหิวละวัจ,จะนะาทโวเมสุนันตุธรรมสวาารรคาโลอายมพระทันตาธรรมสวาารรคาโลอายมพะทันตาธรรมสวาารรคาโลอายมพระทันตา บทที่สี่บทสดปุพพะพาคณมการนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสดใสสรณคมนปาถรพุทธังสารนังขจามิธรรมังสารนังขจามิสังขังสารนังขจามิทุติยมปิพุทธังสารนังขจามิทุติยมปิธรรมังสารนังขจามิทุติยมปิสังขังสารนังขจามิตัติยปิพุทธังสารนังขจามิตัติยปิธรรมังสารนังขจามิตัติยปิสังขังสารนังขจามิ บทที่6บทสดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารังอัญญพุทโธเมสารังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารังอัญญธรรมโมเมสารังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารังอัญญสังโฆเมสารังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่7บทสวติรัตนะปะนามะคาถาพุทธังนัเมรัตนะูตัสเละจิตตังธรรมังนัเมรัตนะูตะวิสุทธิสารังสังขังนัเมรัตนะูตสุสีละทิฐิเอตังนเมติรัตน,ตนตังร,รัตนัตยะวังสัมมาสัมโมสลิตะวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตตะคู่นโยคาวสัสปะวัตตังอสมิตยมหิปิเทวะยถาติทันเทเอกังวินา ตทิตะเลสะมะสัมภเวนะโลกาโลเกกะทาจิจะจิเลนจะปาทุภูตังคัมพีระยานวิสยังอติทุทัสสัทถังวินโยหิปันทิตตะชชเนหิวิชนะรูปังโลกรมหิเกหิจิกะทันจุปรลภณิยางเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตตัมปิสัม,มุป,ปัสะตังมนสัสสิสุปัสาะทฐานังบุญยติการนะ มะสมุตตมะปุลนภูมังทุกขาปมุดจะนะมุขสารนังขตานังปูชาระเหสุปัรมังอภิปูชเนยัางนิพพานะสัจฉิกริยายุปนิสัยถังสัมมากิเลสะมะละโสทนสิทธิยาจาสาธูหิตอัตะกุสเลหุปเสวเนยังปาเนหิตจะปิสารนังขมาณียะเมวตัสมาหิตตังติรตนังสารนังขตาหะ ลัตตินทิวังคณะเนสุน้มันสัมมานาปูเชมะจาปิสัสสตังสุปัสสันนจิตตาตัดฐานุปาริจริยาสธารตาจะปุญนะตัดฐสุก,กะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัาาสสัจะสธาปิสวัตถิโหตุโยเจทะธรรมวินายามหิปัมมาณะภูโตโลกุตลาพิสมโยนิยโตสุโพชังตัดโสปนิสยยจะยายะายัมปิโหตุวัตถุตเยป,ปริจิโตสุปสาทะกาโล บทที่8นัมกาละสิทธิขาถาโยจักคุมาโมหมะลาประกัดโทสัมมามวะพุทโธสุขโตว,วิมุตโตมาราสป,ปาสาวินโมจายันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนย,ยังพุทธังวลนตังศิลสานมามิโลกัสานาทันจะวินายกัรจะตันเตชะสาเตชะยสิทธิโหตุสัพพันตลายาจะวินาสามเมนตธรมโมทชโชโยวิยะตาสาสัสัสัตถุทัสเสสิโลกัสะวิสุทธิมักรังนิยานิโกธรรมัทลสธาลีสาตาวโหสันติกะโรสุจินโน ธรรมังวันตังสีลสะธรมะมิโมหะปะทาลังอุปสรรตทาหังตันเตชะสะเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตลายาจะวินาสเมนตุสัตธรรมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสปาปุปกกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตธรรมังวิธิตังกะโลติสังขังวันตังสีลสะธรมะมิพุทธานุพุทธังสมัสสิละทิถิงตันเตชะสะเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตลายาจะวินาสเมโต บทที่เก้าบทสวดนโมการอัตกะคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสัมเหสิโนนโมอุตตมัรรมัสสสวะคาตัเสวะเตนิทะนโมมหาสังคสัปิวิสุทธสีระทิฏฐิโนนโมโอมาตยารัตถสารัตนตยัสสะสารุกังนโมโอมากาตีตัสตัสสวัตถุตยัสสปินโมการลปภะเวนวิคัจฉันตุอุปัทวานโมการานุภาเวนสุวัติโหตุสัพพทานนโมการลสเตเชนวิทิมิโหมิเตชวะ บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสวดเอวามเมสุตังเอกังสม,มัยยังพระควาสกเกสุวิหะราติกปิเลว,วัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเขนัสททิงบัญจมาเตหิพิขุสเตหิสเพเหวะละหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยู้เยนนสันนิปติตาหนติภควันตังทัศนรรรายะพิขุสังคัญจะอัถโคจตุนังสุทธาวาสกายิการนางเทวานางเอตตัถโหงสีายังโคภควาสกเกสุวิหะติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุส,งสังเขนัสทิงปัญจมเตหิพิขุสเตหิสพเพเหวะัลหันเตหิท้าสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยู้เยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัศนรรายะพิขุสังคัญจะยานุนะไมยังปิเยนรภควาเตนุสัง เตนุป ah ah ัส so, ส ah ah e ah. ah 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 um ังกเมยามะอุปัสสังกมิตวาพระควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยทาปินามะภาละวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาทิตตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะรหิตาพระควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระคันตังอมพิวาเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสัมยาโยป่าว่านัสมิงเทวกายาสมาคตาอัคขตมหอีมังธรรมะสัมมยยังทักขิตายะปราชิตะสังคันเตอัตโขอปราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิตตตะระพิกวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสาฤทธวเนตานิขเหตวาอินทิยานิระคันติปันธิตาเตอัตโขอปราเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคิลังเชตวะปารีคัง อินทักษิังโอหัดจะมัเมชาเตจะรันติสุทธาวิมลาจะกขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปาราเทวตาพระควาตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพูดทางสารนังคตาเสนเตขมิสันติอปัยยะภูมิงปะหายยะมนุสังเทหังเทวกายังปะิกูเลสันติติอัตโคพระควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะพิกเวทัสสุโลกะทาตุสุ เทวตาสันิปฏิตาโหติตถาคตังทัศนายาภิขูสังคันจะเยปิเตภิกขเวอาเฮสุงอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาแต่สัมปิภควันตานังเอตัปรมาเยวเทวตาสันิปฏิตาอาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคตมรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาแต่สัมปิภควันตานังเอตัปรมาเยวเทวตาสันิปฏิตาพระวิสันติเสยยถาปิ ม่หังเอตาละหิอาจิคิสสามีพิกขเวเทวกายานังนามานิกิตเตยสามีพิกขเวเทวกายานังนามานินามานิเทศิสามีพิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาัสาทุกังมณสิกโลธรรมภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิขุภะะวะโตปัจจโสสุภะกวะเอตตะโวจะสิโลกัมนตกาสามียะถาภูมาตาทัสสิตาเยสิตาคีริขพลังปะหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัสลีนาโลมาหังสาพิสัมพุนโน โอทาตมะนาสาสุทธาวิปัสสันนัมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตตะวาวเนกาปิละวัตเวตโตอมันติยิสัทธาสาวกเเอสาสเนลเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิฆวโวเตจะอาตับปะกมลุงสุตวาพุทธศาสาสนังสเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทสนังอเปเกสัตมัตถคุงสหสังอัตสัตติงสตังเอกสหศาสนงอมนุสานัมทสุงอเปเกนัตมัตถคุงที่สาสภาอุตาอหุงตัจจสพังอภิญญาเยาวะวิกิตวานจัจขุมา ตัโตอมันติจิสัทธาสาวะเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตานเตวิชานาถภิกขวเยบวหังกิตตยิสามิคิราหิอนุปปัสสัสตัสหัสสาวะยาขาภูมากะปิละวัฏวาอิทิมันโตชดิมันโตวันลวันโตเยสัสิโนมโหสถมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางจะสหัสสาเหมวะตายาขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชดิมันโตวันลวันโตเยสัสิโนโหสถมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางสาตาคิลาติสหัสสายาขานานตะวันนิโน อิทิมันโตเติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมานาอภิกรรมงพิคุนังสมิติงมะนางอิเจเตโสละสัสหัสายะคานานตะวันิโนอิทิมันโตเติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมานาอภิกรรมงพิคุนังสมิติงมะนางเวสามิตตาปัญจสตายะคานานตะวันิโนอิทิมันโตเติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมานาอภิกรรมงพิคุนังสมิติงมะนางกุมพิโตราชาคทหิโกเวปุลละสานิเวสนัง พยโยนังสักสหสังยังข้านางไปยิรูปปาสติคุมพิโลราชาขิโกโซปาคัสมิติงวานางปุริมจัตทิสังราชาทัตตะโทปัสสาสติคันทพานางอธิปติมหาราชายาสัสิโซปุตตาปิตาสภาหะวินทนามามหาพราอิทิมันโตเฉดิมมันโตวันนวันโตยาสัสิโนโวธมานาอภิกรรมุภิกขูนางสมิติงวานางทักขินันจัตทิสังราชาวิลุนโหตัปัสสาสติคุมพันธานางอธิปติมหาราชายาสัสิโซปุตตาปิตาสภาหะโวินทนามามหาพรา อิท well. ิมันโตเชืติมันโตวันนัวันโตยัสสีโนโมทมานาอภิกรรมองภิกขุนางสมิติงวนางปัจฉิมันจัติสังราชาวิรูปะโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสอุตตะปิตตัสสาภ่าวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตเชืติมันโตวันนัวันโตยัสสสิโนโธทมาณาอภิกรรมองภิกขุนางสมิติงวนางอุตตะลันจัติสังราชากุเวโรตับปัสสาสติ ยาคานังอธิปติมหาราชายา,าสัสสิโสปุตตาปิตาสภาะาวินทานามามหาพลาอิทิมันโตชิตุมันโตวันนวันโตยาสัสิโนโม,โมทฆมาณะภิกามุงภิกขุนางสมาเตียงมะนังโบลิม,มาทิสังท,ตะท,ะท,ะทะัตตะลัทโธทัคเคเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปัโคกุเวโลอุตรังทิสังจาตารโลเตม,มหาราชาสัมมันตาจาตุโรทิสาทัทธละมานาอัทังสุวเนกาปิละวัตเวเตสังมายาวินโนทัสะอาคูวันจันิกาสะธรมายากุเกนทุเวเกนทุว,วิภูจเจวิภูโตสหะ จทโนกามเสโทจักกินนมันทุนิมันทุจากปนาโทโอปัมโยจากเทวสูโตจะมาตริจิตาเสนจะคันทัพโพนโรราชาชะาโสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโคนทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิการรมุงภิกขุนางสมิติงวานางอัฐคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลาสัตตะลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตะลัทธเจอาคูนาคายาสสีโนเอราวันโนมหานาโคสปะคาสัมิติงวนังเยนาคะราเชหะสหัสหะรันติทิพาทิชาปาคิวิโสทจักขุเวหายาสาธเตวะนามัจปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคะราชานะมาสิสุปันนาโตเข้มมังกัสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสารนามังกังสุพุทธังชิตาวะชิรหัตเทนะสมุทังอสุลาสิตา ฮาตโลวาสวัสซเทอิที่มันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมพิสมาอสุลาธานะเวคาสาเวปัจจิตเตสุจิติจักปะหาราโทนโมจิสหะสัตตันจักผลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตตัวพระลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมงสมโยธานิพัฒนเตภีคูนังสมิติงวนาง อาโปจะเทวะปฐวีจะเตโชวายโยตถาขามุงวลุนาวรลุนาเทวาโสโมจะยะสัสสะสหเมตตากรุณากาจิกาอาคูเทวายะสสิโนทัาเสตเตทัสธากายาสเพนันทัตวันิโนอิทิมโตชุดิมโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกรรมงพิขุนังสมิติงวังเวนทุจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทส,สุปนิา school. สาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวะสุริยมาคูปุรกิตา นักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหากาวะสูนังวาสโวเซทโทสโกปา,กาคับปุรินทโทโทัศเซเต,เตทัศธากายาสเพนาน,านตวานิโนอิทิมาโตาชุดิมโนโตวันนวันโตยัสสินโนมทธรามะาอภิกรรมุภิกขุนางสมิติะาน,านังอัถาคูสาวูเทวาฉะละมะขีสิขะลิวะอริทกาจะโรชาจะอุมาปุภานิพาสินโนวรลุนาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกา,าสุเลยะลุจิราอาคูอาคูวะเนสินอาคูวาสาวะเนสิโนทัศเซเตทัศธากายาสเพนานตวานิโน เอติมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยะสัสสิโนโมธรมานาอภิกรรมุงภิกขุนางสมิติงวนางสมานามหาสมานามนุสสามานุสุตตมากิธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัทคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตตวสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายะสัสสิโนท่าเสตเตทัต thagaya สัเพนนานตะวันนิโนเอติมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยะสัสสิโนโมธรมานาอภิกรรมุงภิกขุนางสมิติงวนาง สุกกาการุมหาอนุราอาคูเวคณนัสสสหโอทาตาคัยฮาบาโมคะอาคูเทวาวิจักขนา สถามัตตาหารักชามิสกาจายาสัสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัเสเตทัสธากายาสเพนานัตตะวันิโนที่มันโตชดิมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโพธรมมะอภิกามงพิกูนางสมิติงวะนางเคมิยาตุสิตายามากัตกาจายาสัสิโนสัมพิตการามาเศธาโชตินามาจะอาสวานิมานตติโนอาคูอัทาคูปะระนิมิตาทัเสเตทัศธากายาสเพนานัตตะวันิโนที่มันโตชดิมันโตวันนวันโตยะสัสิโน โมธมานะอาอภิกามงภิกขุนังสมิธิงวะนังสัทเทเตเทว,วนิกายาสัพเพนานัตตะวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสาสหาปะปะวุฒะปะวุฒาชาติมักขิลังโอคตินนัมนาสว่างทักเคโมคะตะรังนาคังจันทังวะสิตา,าติตังสุภามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมตโตสหะสันนังกุมาโลติสาาโสจะโสปาคัสมิติงวะนังสหสัสสพัมมโลกานังมหาพหมาภิตติถติอุปป,ปันโนชุติมันโต ิสมากายโยยสัสิโสทัสเสถาอิสระอาคูปัจเจกวาสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาลิโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลเสนาอภิการมิปัสสะกันหัสสัมมันทิยังเอธะคันหัตถพันธาถาราเคนพันธะมัตถุโสมันตาปริวาเลถะมาโวมูลจิตตะโกจินังอิติตตถะมหาเสนโกันหัดเสนางอเปสัยปานินาตละมาหัดจะสลังกตวานเพรละวังยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิจุโก ตถาโสปัจุทาวติสังกุโฑอาศยังวเสตันจะสพังอภิญญาวะวะกิตวานักคุมาตตโตอมันตยิสัทสาวะเกสะเสนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปักกมลุงสุตวาพุทธัสสาสนาวีตาราเกหิปักกามงเนสังลมมัมปิอินชยุงสพเวิชิตสังขามาพยาตีตายัสสินโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่11บทสดมังคลาสุตังอเสวนาจะพาลานางปานทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางเอตัมมังคลามุตตมังปฏิรูปรเทศวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมามุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะวิเนโย,ยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจา,จาเอตัมมังคลามุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทาละสังฆะโหาอนาคุลาจะกรรมันตาเอตัมมังคลามุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะ ยาตการนันจะสังขโหอนวัจจานิธรรมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทธรมเมอัปปมาโทจะธรมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจักตัญญุตากาเลนะธรรมะสาวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัตสตาสัมมนานันจะทัศนังกาเลนะธรรมะสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพามัจริยานจะอริยสัจจานะทัศนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังขัลโมตัมมังโพทฐัสโลกัตทเมหิจิตตังยัสนกรรมปฏิอสโขกังวิลชังเขมังเอตัมมังขัลโมตัมังเอตาทิสานิกัตะวานะสัพพัททะมะปราชิตาสัพพัททะสทิ้งคัจฉันติตตนตันเตสังมังขัลโมตัมมังบทที่สิบสองบทสดรัตนปลิศยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสเคสวาอย่างรัตนัางปณีตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิธามปิพุทธเทรัตนางปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัสดิโตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัตคาสักยมุนีสมาหิตโตนะเตนะธรรมเณนะสมาธิกิญจีธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโตุยมพุทธเศโภปริวันนะยีสุจิงสมาทิมานันตาริกัญยะมาหุสมาธินาเตนะสโมนณวิจติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโตุเยปุขละอัตถะ สต,ตังปสัสสะถาจาริเอตานิยุคานิหนติเตท่าขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพพลานิอิธรรมปิสังเครต,ตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยสุป,ปยุตตามนาสาทันเหนานาิกามิโนโคตมะสาสนำหิตเตปฏิป,ต,ปตาอมาตังวิไคหะรัฐามุธานิพุติงพุนชมานา อิธรรมปิสังเคระตนนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติหตุขีนังปูรานังณวังนาติสัมภวังวิรัตตจิตตาญติเกภวะสมิงเตขีนะพีชาอวิลหิฉันทานิพพันติทีลายาถายมปฏิโปอิธรรมปิสังเคระตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติหตุบทที่1ิบบทสวดธรรมบทสหสวรัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชา อัตทานตัสสะโปสะสะนิจังสัญญาตาจาริโน,โนเนวเทโวนคันทะโพนัมโลสหะพม,มุนาชิตังอัปชิตังกยิลาตถา,าลูปัสสะชันตุโนบทที่สิบสีบทส,สดเกตปุตสูตรภาสิตมิทงังเตนะภะควตาชานะตาปัสตาอรหัตาสัมมาสัมพุทธเถนะเอธตุมเฮมาอนุสสะเวนะมาปรมปรายะมาอิติกิรายมาปฏติ กสัมปทานเนนะมาตักเกเหตุมายะนะกเหเนนะมาอากาปริวิตะเกเนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาพัพพะรูปตายะมาสัมโนโนคัุยธาตุเมเหอตตะนาวะชาเนยธาอิเมธมาอกุสลาธรรมอกุสลาอิเมธมาสาวัจฉาอิเมธมาวินยุขรหิตาอิเมธมาสัมมตาสมาทินาอหิตายะถูกขายะสังวันติ อัถตุเมเหปัจเหยยยถายะธาตุเหเหตตะนาวชาเนยาถาอิเมธรรมะกุศลาอิเมธรรมะอนวัวชาอิเมธรรมาวินยยปัสสทธาอิเมธรรมะสมุตาสมาธินาหิตายสุขายสังวัตติอัถตุงเมเหอุปสัมปัจจวิหาเดยาะธาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปะเนยสูตรอุปนียติชีวิตมะปะมายุงฉรูปนีตาสะนติตานาเอตังพะยามละเนเปขมาโน วุญญาณิกายิราถสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตตมาประมายอย่างชรูปนิตาสะนสันติตานาเอตังพะยังมระเนเปกมาโนโลกามิสังปาชะเหสันติเปโขโยทะกาเยนสังยโมวาจายะอุทะเจตาสะตังตาสะเปตตาสะสุขายะโหติอย่างชีวมาโนปะโรติปุญญธรรมโมหเวรคติธรรมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธรรมเเมสุจินเน นัทุขติณขัฉติธรรมจารีสัเพสังขาลาอนิจจติยถาปัญญายาปสติอ like ัถนิพินต like ิท <Seven S 1> ุเคเอสมะโควิสุทธิยาสัเพสังขาลาทุขาติยถาปัญญายาปสติอัถนิพินติทุเคเอสมะโควิสุทธิยาสัเพธมาอนัตตาติยถาปัญญายาปสติอัถนิพินติทุเคเอสมะโควิสุทธิยา บทที่16บทสดอปันนกชาดกอปันนักฐานเมเกทุติยงังอาหุตากิกาเอตทธัญญยายเมทาวีตังคันเฮยออปันนกังพระหุงเวสารนังยันติปับพระตานิวาน,านิจะอาร,รามรุข,ขเจตยานิมนุษสาพยาตชิตาเนตังโคสารนังเขมังเนตังส,รงสรงารนมุตตะ,ะมังเนตังสารนมาคัมมะสัพพุขาปะมุตจติโยจะพูดทันจะทำมันจะสังคัญจะสัง สารานังคโตจาตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญ,ญายปัสสติทุขังทุกขัสมุปปาทางทุกขัสสะจะตติกมังอริยันจะอัตถังขีกัง,กงทุกขูปสสมะคามินงเอตังโฆสารานางังเขม,มังเอตังสารานาม,ามุตตมังเอตังสารนมาคัมมะสัพพทุขาปมุตจเตบทที่สิบเจ็ดบทสดพระเทกรัตคาถาอัตติตังนานวาขาเมยนนะัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาติติตามปะฮีนันตงอัปปันอับปัดตันจะอาาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตัดถาตัดถ่าวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิถามนุภะรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจง้งทมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้ บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั่นหนึ่งเนึงให้ป,ปลุกโรงเถิดอเชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามะระนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุง่งนาหิโนสังรันเตนะมหาเสเนนัมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงโออโหระต,ตะมัตันทิต,ตังตังเวพาเทกราโตติสันโตอาจิคเตมุณีติ พระผู้นี้พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เก็ดครั้นทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้ว,ว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประกาชนี้แลบทที่18บทสวดพินหักปัจเวคขณะปาถะแปลชลารรมุมหิชลังอนตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดา จะลวงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาที่ทำม,มมหิพรยาทิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลวงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะทำม,มมหิมรณังอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลวงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพระจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรรมสโกมิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกรลิษามีกรลยานังวาปาปังวาตาสทายาโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆเสื่อไปเอวังอัมเหหิอภินทังปัจเจเวคีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดบทที่19บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขับปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาเจนิพยาโสกับปัตตาจะนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตาอุปญสัมปะทังสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทา ภพาวานาพิณตาห้วนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกาน,นันจะยังพลังอหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามีสัพพโซบทที่20บทสดเทวตาปฏิทานคะคะท่านทํามยังปฏิทานะคะถ้าโยพันนามาเซยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพติคะเลตะหิงตะหิง ตาธรรมธานเนนะพวันตุปูชิตาสทิ้งกะโลนเตทวิหารมันทะเลเทลาจะมัชชานวกาจะพิกวัวซาลามมกาทานปปติอุปาสกาขามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชะลาผู้ชาเยปีจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสเพปิทุกขัสกโรลตุสังขยังธาตุจิรังสตังธโมธรรมมัทลาจะปกลาสังโฆโหตุสมโควัฏทายะจะหิตายะจะ อัมเหราคตุสัทธมโมสัมเพปิธรมรมจาริโนสัมวุดถิงสัมมาปุตวุดถิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอลิยปเวทิเตบทที่21บทสวดสัพพป,ปฏิทานะคาถาแปลหั่นธรรมยังปฏาาาทาปญญิทานะคาถาโยพนามเสปุญญสิธานิกะตัสยานันญานิกตานิเมแต่ันจะพาคิโนโหนตุสัตตานันตาปนามกา เยปิยาคุณวันตาไมหังมาตาปิตาทโยทิถามจับประยัติฏิาวาอันเยมัจจตเวริโนสัตตาติดทันติโรกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปัจเกกจกะจตโวกะลาสังสารตาพระวาพระเวยาตางเยปฏิทานนเม,มอนุโมทันตุเตสตยังเยจิมังนับประชาน,นันติเทวาเตสังนิเวทยุง มัยาทินานาปุญญานาังอนุโมทานาเหตุนาสเพสสตาสถาหุนตุอเวลาสุขชีวิโนเขมะปะทันจับปัปปวนตุเตสาสาส,าสิทธะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหลา่าใดเป็นที่รักผู้มีคนมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดจอมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้า,านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งอวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนนสง่งและอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสดมน์พระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสักการะยยมนดและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งพารีพิณาศโดยมูล,ลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ทุปการเทินสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอนมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนาาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิป,ปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและเจริญด้วยเจตลรพิษพรชัยทั้ง4 คืออายุวันนสุขภะละเทินขออนุโมทนาบุญกับ,บครอบครัวยอดเศรษฐีทุกทา่าน